สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ อันมีข้อเสนอและเงื่อนไขดีๆ มาแนะนำให้เริ่มต้นตั้งแต่ภายในเดือนสิงหาคมนี้ แต่เดี๋ยวเรามาดูตัวเรื่องก่อนแล้วก็จะมีการเน้นย้ำตัวโปรโมชั่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับเกริ่นไว้ก่อนเลยดีกว่า ปกติเราจะได้ขับฟรี สิบห้า วันขับฟรี สี่สิบห้า วัน แต่สำหรับหลังจากนี้ไปขับฟรี เก้าสิบ วันครับ สาม เดือนเต็มๆ หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนนะครับ คลิปนี้เนี่ยเอาเจ้าตัว ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า ตัว S เป็นตัวปี สิบเจ็ด คันนี้ซิ่งจ๋าเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว รถพร้อมใช้งานทันทีวัยรุ่นสร้างตัว วัยรุ่นขับฟรี เก้าสิบ วัน วัยรุ่นฟรีดาว คุณสามารถออก หนึ่งจุดเก้า ตัวตอนเดียวคันนี้ในราคา ศูนย์ บาท เพราะนั้นรีบติดต่อเข้ามาได้เลย จำนวนมีจำกัดนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็จะมีการ wrap นะครับ โลโก้เป็นสีแดง แต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็สามารถเอาตัวสติ๊กเกอร์ wrap ตรงนี้ออกได้นะครับตันมอกมีใส่มาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะนั้นส่วนของอย่าง body ด้านหน้าเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ สำหรับตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะฮะ ก็จะเป็นตัวรหัส อาร์ แซด สี่ อี ขีด ที ซี นะครับ เดิมๆนะฮะ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่าง body คานบนคานล่างนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาตะเข็บด้านข้างนะฮะ แล้วก็ตัวน็อตต่างๆนะครับ รวมถึงตัวน็อตซ่องในแล้วก็น็อตฝากระโปรงด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า แบบอย่างนี้เนี่ยเป็นตัวระบบเบรกแบบธรรมดา ยังไม่ได้มีการติดตั้งหรือว่าใส่เป็นตัวกล่อง เอ บี เอส มาให้นะครับ แล้วก็พวกแบบอย่างรางหัวฉีดนะครับ อุด อี จี อาร์ ไม่มี remap ตัวรถไม่มี เปลี่ยนอย่างเดียวที่ไม่เหมือนเดิมนั่นคือตัวท่อลงหน้าเพลานะฮะ สวยๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดอย่างแบบนี้ เดี๋ยวตรงนี้ครับ อันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบไฟ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ และก็ service หรือทำความสะอาดให้กับลูกค้าใหม่ทั้งหมดอีกหนึ่งรอบนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คุณจะได้ตัวรถที่มีคุณภาพที่ดีที่สุด พร้อมกับการรับประกันหรือ warranty หลังการขายให้ดีที่สุดนะฮะ ไม่เคยมีการทิ้งลูกค้าอยู่แล้วแน่นอนนะครับ แต่ที่แน่ๆต้องทราบกันคือถ้าเกิดใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ คุณได้ขับฟรี เก้าสิบ วัน แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียว เพราะนั้นถ้าเกิดสนใจหรือว่าดูเป็นตัวรุ่นนี้ไว้รีบติดต่อกันเข้ามา ถ้าเกิดอยากได้แบบแต่งแบบซิ่งเลย พร้อมท่อแต่งอะไรแบบนี้ด้วย อันแนะนำเป็นคันนี้จบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวด้านข้างกันต่อครับ สีด้านข้างนะฮะใน step แรกอันได้มีการขัดไปแล้วรอบหนึ่งแต่เดี๋ยวตรงนี้ครับพื้นฐานหลังจากส่งมอบอันก็จะมีการขัดให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะแม็กเนี่ยอันเลือกใส่เป็น ที อี สามสิบเจ็ด นะฮะยอดแดงนะครับยางหน้าเป็น สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด ถ้าเกิดจะกดหน้าให้มันจมลงกว่านี้อีกถามว่าได้ไหมได้ไม่มีปัญหานะครับเราสามารถจัดทรงตัวรถหนึ่งคันไม่ว่าจะเป็นคันใดก็ตามที่เป็นตัวรถกระบะตอนเดียวหรือจะเป็นรถรุ่นอื่นก็ตามอันสามารถจัดทรงได้ตามความปรารถนาที่คุณลูกค้าอยากได้โดยไม่มีการเก็บหรือเรียกค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเพิ่มเติมเราขายราคาตัวรถอย่างเดียวนะครับไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะแต่คันเนี่ยพวกแบบยังพามาเขาจะมีการเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นตัวกระพริบเร็วนะน่าจะเรียกว่าเป็นตัวดีเลย์อะไรสักอย่างนี่แหละอันก็ไม่เคยใช้นะครับหรือว่าเป็นพวกแบบอย่างไฟแต่งอ่ะอ่าพูดกันแบบง่ายๆนะครับพวกแบบอย่างตัวตู้ใส่ความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบพร้อมกับจดทะเบียนลงเล่มให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับความสูงตู้เนี่ยเผื่อมีลูกค้าถามว่ามันมีสูงเท่าไหร่บ้างมีเมตรแปดสิบมีเมตรห้าสิบแล้วก็มีสองเมตรสิบ สองเมตรก็มีนะครับแล้วแต่ความชอบหรือ step ในการใช้งานของแต่ละที่เขาอาจจะมีการกำหนดตัวตรงนี้มาไม่เหมือนกันเพราะนั้นอันจัดการให้และก็จดทะเบียนลงเล่มนะฮะ ถ้าเกินแหนบเกินแปดแผ่นใบวิศวะรองรับก็ต้องมีให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ล้อหลังนี่จะเป็นตัวสิบครึ่งนะฮะแต่ยางจะเป็นสองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปดเหมือนกันนะฮะสวยเลยนะครับเป็นตัวสเต็ปยางบางท่อลงหน้าเพลาใส่กล่องโหลดสองนิ้วนะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีฝนตกฝนตกอะไรอย่างนี้บ้างแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวก็จะมีบริการขัดให้กับคุณลูกค้าใหม่ก่อนส่งมอบนะฮะคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับ สำหรับตัวฝาท้ายเนี่ยคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่อันอยากให้ดูว่ามันไม่เคยมีการโดนชนท้ายมาแน่นอนนะครับโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะฮะด้านหลังด้วยนะครับก็จะเป็นตัวไฟกระพริบเร็วนะหรือว่าใส่เป็นตัวกล่องดีเลย์ไว้แต่สติ๊กเกอร์ด้านท้ายตรงนี้มีการลอกออกเพราะว่าอะไรเนื้อกาวที่มันหลุดล่อนนะครับตามระยะการใช้งานอาจจะโดนน้ำบ้างอาจจะโดนฝนบ้างอะไรอย่างพวกนี้อันก็เลยลอกออกหมดเลยแต่ถ้าเกิดอยากได้เป็น แบบ standard เดิมจากโรงงานเดี๋ยวนี้อันก็จะหามาติดให้กันละกันนะครับเอาแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังตู้ก็จะมีเป็นตัวฟิล์มกันรอยเส้นกันสะท้อนแสงสีเหลืองนะครับแล้วก็ไฟหรี่ไฟเลี้ยวด้านบนนะฮะข้างบนก็จะเป็นตัวไฟกระพริบเร็วนะครับคราวนี้เนี่ยไม่ไม่เคยพาดูในตู้มาหลายคันแล้วเดี๋ยวคันนี้ขออนุญาตพาดูในตู้หน่อยก็แล้วกันนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับพี่ๆครับมันจะมีทั้งที่เป็นแบบภายในที่เป็นบุตะแกรงกับภายในเป็นตัวไม้อัดแบบนี้มันจะมีสองแบบนะครับซึ่งถ้าเกิดอย่างเป็นตัวตะแกรงเนี่ยเราก็จะไว้ให้สำหรับลูกค้าที่วิ่งพวกแบบอย่างสารเคมีนะครับหรือว่าเป็นพวกแบบอย่างน้ำของเหลวอะไรประมาณนี้เนี่ยเพราะว่ามันจะได้ทำความสะอาดได้ง่ายแต่ถ้าเกิดเราวิ่งพัสดุขนส่งทั่วไปเป็นไม้อัดแบบนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหานะครับตู้ไม่ขึ้นรานะฮะนี่คือมือหนึ่งติดตั้งให้ใหม่และไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไปทำเองบวกเพิ่มในยอดจัดต้องซื้อเพิ่มในราคารถซึ่งเราจะไปเสียแบบนั้นกันทำไม มันไม่มีเหตุผลที่เราต้องเสียกับตัวพวกนี้เพิ่มเติมอีกต่อไปแล้ว คุณแค่ซื้อราคาตัวรุ่นเดียวตรงนี้คือสิ่งที่ทางร้านเราแถมให้ เพราะนั้นสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยย้ำนะว่าคุณมีขับฟรีเก้าสิบวันเราจะเห็นว่ามีขับฟรีสิบห้าวันมีขับฟรีสี่สิบห้าวันแต่ตรงนี้มีขับฟรีเก้าสิบวัน ฟรีค่าจัดค่าโอน รีบติดต่อเข้ามาได้เลยรถมีจำนวนจำกัดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะจองเก้าสิบเก้าบาทจองร้อยเดียวจองสิบสองบาทหรือว่าแบบไหนก็ตามหรืออาจจะเป็นการจองหนึ่งคงหนึ่งพันอะไรพวกนี้คุณได้ออกรถศูนย์บาทยอดจัดไฟแนนซ์ได้โคตรเยอะนะฮะเพราะนั้นรีบติดต่อเข้ามาได้เลยรถรุ่นนี้ถ้าเกิดถามว่าปีเก่าไหมไม่เก่าหรอกนะครับและยังน่าใช้อยู่แน่นอนถ้าเกิดเป็น Isuzu เดี๋ยวต่อไปเราเข้ามาดูด้านในกันต่อครับ โอเคครับเราเข้ามาดูภายในกันบ้างนะฮะสับตัวคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับ เก๊ะใส่ของด้านบนเก๊ะใส่ของด้านล่างหนังสือคู่มือนะครับวิธีการใช้งานตัวรถที่มันมีมาให้ตั้งแต่ศูนย์เนี่ยมีให้ครบทั้งหมดนะฮะแล้วก็เครื่องเล่นก็จะเป็น ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี แอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะที่ต่อบุหรี่ด้านล่างหนึ่งช่องนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวช่องเสียบไฟก็ได้นะครับแล้วก็ตัวเกียร์ธรรมดาเป็นแบบหก speed กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock มองข้างกับพับกระจกมองข้างจะเป็นแบบ manual นะครับกุญแจก็จะเป็นตัวดอกแบบธรรมดานะครับแล้วก็เบาะหนังสีเทาหกสิบต่อสี่สิบเหมือนเดิมนะฮะนี่คือความที่มันเป็น standard เดิมจากโรงงานทั้งหมดถ้าเกิดเราไล่ดูรายละเอียดกันมารอบคันเนี่ยแสดงว่าคันนี้ที่ไม่เหมือนเดิมอย่างเดียวก็คือเป็นตัวท่อแต่ง นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายตัวเลขไมล์คันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะฮะของเดิมโรงงานรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการกอไมล์นะครับสำหรับตัวรถกระบะตอนเดียวปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เท่าว่าอายุตัวรถห้าปีอายุตัวรถห้าปีเขาเนี่ยไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลถามว่าเยอะไหม ไม่เยอะเลยครับแม้แต่นิดเดียวนะฮะไม่ว่าเราจะดูด้านนอกที่ไล่รับชมไปกันเมื่อกี้นี้หรือว่าจะเป็นภายในที่เรากำลังรับชมเนี่ยตอนนี้มันคือรถที่ใช้งานครับมันคือรถที่ไว้ทำมาหากินมันคือรถไว้ขนเงินขนทองมันคือรถสร้างรายได้ เพราะนั้นพี่ๆครับอันมีโปรศูนย์บาทและขับฟรีเก้าสิบวันแบบนี้มารองรับให้พี่ๆไม่เอา อันบอกเลยว่าคือพลาดมากๆและเงื่อนไขในการออกรถโคตรง่ายเดี๋ยวเราไปสุ่มกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสมัยนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยกันอีกคันหนึ่งนะครับคุณผู้ชมทุกท่านลูกค้าที่น่ารักของทุกคนพี่ๆครับมั่นใจในอันได้เชื่อใจในร้านปฏิพัทธ์ออโต้ได้คุณได้สินค้าที่มีคุณภาพและดีที่สุดแน่นอนแต่คราวนี้ไม่มีอะไรมาล่อหรือดึงดูดใจเลยอันจัดให้นะฮะสับคันนี้ราคานะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือนละ เก้าพันเจ็ดสิบสอง งวดเครดิตดีใช้เงินออกรถศูนย์บาท และโปรโมชั่นขอเน้นย้ำเลยนะฮะสำหรับภายในเดือนสิงหาคมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในคลิปวิดีโอนี้ขับฟรี เก้าสิบ วันฟรีค่าจัดค่าโอน ใครมาก่อนมีสิทธิ์ได้ก่อนครับถ้าเกิดคุณเป็นวัยรุ่นขับฟรี เก้าสิบ วันวัยรุ่นฟรีดาวหรือว่าวัยรุ่นที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถและมีของแต่งให้พร้อมเสร็จสับเรียบร้อยแบบนี้โดยที่ไม่มีการบวกเพิ่มอะไรเลยทั้งสิ้นนี่คือราคาตัวรุ่นอย่างเดียวภาษีพรบจัดการให้นะครับแล้วก็จดทะเบียนลงเล่มแต่ถ้าเกิดในเรื่องตัวประกันภัยตรงนี้คุณลูกค้าต้องมาคุยกันว่าจะเอาเป็นชั้นหนึ่งหรือว่าสองบวกสามารถมาคุยกันหลังไมค์ได้เลยถามทั้งทีเอาแบบให้ครบซื้อทั้งทีเอาแบบให้จบได้สักครั้งหนึ่งเอาแบบให้เต็มและพร้อมใช้งานอย่างเช่นคันตรงหลังอันนี้เพราะนั้นนะครับเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับอยากให้ทุกคนมีรถใช้อยากให้ทุกคนมีรถทำมาหากินในราคาที่ประหยัดพร้อมกับโปรโมชั่นที่ดีๆและไม่ต้องใช้เงินออกรถเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ